ครับ สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า นะครับกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมสอบถามพี่เบสนิดนึงนะครับวันนี้เซลเอ็มมาขออนุญาตส่งมอบ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบแปด คันนี้กับคุณลูกค้า ขออนุญาตสอบถามพี่เบสนิดนึงฮะติดต่อช่องทางการขายของ Perfect Car ที่ไหนมาพี่
โซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียเฟซบุ๊กชื่อคุณเบสลิเวอร์พูลนะครับที่เซลเอ็มเจอในวันนั้นนะครับได้ติดต่อเข้ามาสอบถามเรื่อง Fortuner อ่าถาม location พี่เบสนิดนึงว่าพี่เบสเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดไหนพี่
มาจากบางพลีสมุทรปราการครับ
เป็นคนจังหวัดจังหวัดสมุทรปราการนะฮะบ้านเดียวกันเซลเอ็มเลยได้รับส่วนลดโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่
ก็มีส่วนลดสามหมื่นบาทครับ
ลดอีกสามหมื่นนะฮะก็ขอความประทับใจของพี่เบสนิดนึงที่มาเช่าซื้อรถยนต์มือสองที่
ใช่ครับ
Perfect Car Thailand ของเราครับ
รถสวยครับผม
รถสวยเซลล์บริการเป็นไงบ้างพี่
เยี่ยมเยี่ยมครับ
โอเค ก็ขอขอบคุณอ่ะพี่เบสฝากสุดท้ายเลยเนี่ยฝากร้านให้น้องเอ็มนิดนึง ถ้ามีเพื่อนนะครับที่บริดจสโตนหรือว่ามีเพื่อนแฟนที่แพนโดร่าเนี่ยจะแนะนำมาซื้อรถยนต์ที่เซลเอ็มไหม
ใช่ครับ ได้ครับ
ได้เนาะโอเค
ครับ
ก็สุดท้ายเลยนะครับเซลเอ็มขออนุญาตฝากโชว์รูมนะครับผมโชว์รูม Perfect Car ของเราตั้งอยู่ที่ถนนลาซานนะครับผมซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานคร เบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้านล่าง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก นะฮะก็วันนี้นะครับผมจะไม่ทำการเสียเวลานะฮะขออนุญาตส่งมอบเจ้า Toyota Hilux Fortuner สองจุดสี่ วี ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบแปด สีขาวขาวมุกคันนี้กับพี่เบสไปใช้งานในครอบครัวต่อไปสำหรับวันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ